เอาละครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะฮะก็อยู่กับพี่เกรฟโอ้มึนหัวทุกคน โอ้ ไม่น่ามึนไม่น่าหมุนเลยอ่ะทุกคน นะฮะ ก็อยู่กับพี่นะครับในช่อง iworcan นะครับในวันนี้นะทุกคนครับอยากจะพาคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยไปดูไฮไลท์การยิงหัวของพี่เฮ้ยว่ามันจะคมสักแค่ไหนนะ เอาล่ะนะถ้าหากว่าใครที่ดูคลิปของพี่เป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเอาล่ะอย่ารอช้าไปดูคลิปกันเลยดีกว่าปะ
First blood.
ใช่เทคแคนอะ
คอมก็ห้าหัวเท่านั้นแหละ
First.
โอ้
กูนี่เกาหัวยิ
สามตา ว่า ต้องมี
สิเบ
โอเค
ในรอบหน้านี่แบบนี้นะรอบหน้านี่คือแบบไอ้นี่
W
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
ไม่เลือกคู่อะไรด้วยนะ แม่ คนดูไม่เลือกลงไม่เลือกคู่
First blood.
โอ้มันเหลี่ยม เสื้อส้มแม่งเหลี่ยมจัดอ่ะ
กอบไว้ โอ้โหคนดูไม่เอากอกกูเลย เก็บช่วงหน่อย
มาขอไอวอลหน่อย โอ้โหยิงมั่วเลยป่ะพี่อย่างนี้ยิงมั่วเลยป่ะเนี่ย ยัง มันคือไอวอลมันยืนกับกูปะ อืม ตัวล่างมันเล็ก
ลุกเลยพี่ ลุกเลยอัดถั่วดำมัน
เข้าหัวไปหนึ่งเม็ดอุ๊ย
อัดถั่วดำ
เอาถั่วดอก
ถั่วดำ
แก๊ส
อัดถั่วดำ คิวเบรุมบายแล้ว จูจู
ข้าวทุกอย่าง
ไม่ว่า พี่บอย
โอ้โห
What the fuck?
เอาหัวหนึ่งเม็ด
ในห้องเนี้ยในรอบเนี้ยคือยังไม่ได้เล่น
มาต่อไปได้
I'm out in the finger sound.
Double kill.
Ringมาเปาเบริงมาริงก็เปาเปเปามาเปา เบเบ
ที่ไปเล่นไม้ค้ามา
อ่ะกูเล่นไมค์ครับไปด้วยเล่น FreeFire ไปด้วยอ่ะ
ไม้ค้ามาเล่นไม้ค้ามา
อ่า ดี
เฮ้ยพี่เกฟโนวันว่ะเอ้ยเชแดงขาน เดี๋ยวโชว์แล้วพี่เกฟโชว์ดิ เช
ตาต่อไปผมอาจจะเข้าทันนะ
เชสตรงสเต็ปว่ะ
มั้งนะ
R E G
อาจจะเข้าไม่ทันนะ
โอ้โหหัวแตก เอาหัว กับล่วง
พี่หนอดท่านเล่นอะไรของพี่เอ้ยไม่ใช่พี่ไม่พี่
อะไรวะ พลาดพิงใส่กูเฉยโอ้งงว่ะ
กาย
เออเถอะ เกี่ยวไปเลย
ฮัลโหล ยังไม่ตายเดี๋ยวผมจะตายแล้วว่ะ
อุ้ยโอ้โห หมดเลือดไปครึ่งหลอด
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โห โคตรคมอ่ะ อืมคมคมคม ยี่ต้องแพ้นะไม่งั้นในฝั่งเดี๋ยวมันจบเลยไว้
เฮ้ยมึง2 เม็ดพี่เก็บจากการนี้2 เม็ด <laughs> มัน2 เม็ดใส่ผมอะ เล่น2 เม็ดได้แหละมัน5 เม็ดเลยแหละ มันเล่น5 เม็ดเลยอะ ไม่เล่น2 เม็ดนะ มันเล่น5 เม็ด2 เม็ดดีๆไม่เป็น5 เม็ด
พี่คนนี้โคตรคมพี่ระวังเฮ้ย ไม่น่าพูดเลย
<laughs> โคตรขมไหมล่ะ โคตรขมไหม
จบแล้วพี่เกดแบบครบแล้ว
ผม
จบแล้วจบแล้ว
เจ๊บอก
คมไหมล่ะ
เจ๊บอก
คมกริบไหมล่ะ
คมคมคมไม่คมไม่รู้กูคมกว่าเออบอกนะ
<laughs> พี่เกฟไม่สยืนรอขนาดนั้นนะไม่ชนะ
พี่เอฟคือ พี่เอฟคือ ผมห้ามเล่นห้ามเล่นใช่ไหมพี่
เออห้ามเล่นห้ามเล่นโอ้โหแม่งไอ้ <laughs> damage แม่ง 7,000 กว่าเลย
เล่นเสร็จยังอ่ะอยากเล่นด้วย
เล่นเสร็จแล้วเล่นเสร็จแล้วโอเคโอเคไอโอ๊ตตามไอโอ๊ตมา นะเป็นไงบ้างล่ะฮะเป็นไงล่ะโอ้โห เจอช็อตนี้เข้าไปไงล่ะหัวแตกครับผมโอ้โห สุดยอดปะล่ะเอาละฮะทุกคนครับถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้นะฮะถ้าอยากจะให้พี่ทำคลิปแบบนี้แนวนี้ไปเรื่อยๆนะไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ด้วยนะ ยังไงก็ฝากด้วยแค่100 ไลค์นะทุกคนครับ ขอ FC ทุกคนเลยกดไลค์พี่ด้วยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ไปละจุกรู